สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผม One Piece Vivre Card นะครับ ชุดที่สิบออกแล้วอ่า อันนี้ก็ ปกก็จะเป็นแบบ อ่าหนวดดำนะครับมาเชลดีทีสนะแล้วก็ แก๊งของเขานะตรงนี้ นะครับแล้วก็จะเป็นพวก คนที่อยู่บนท้องฟ้านะครับเนี่ย อืมก็ใช้ชื่อชุดว่า เหล่าผู้อาศัยบนเกาะแห่งท้องฟ้าอันลึกลับนะครับอ่า ก็ เดินทางกันมาถึง ชุดที่สิบแล้วนะสำหรับ One Piece Vivre Card นะครับ ตัวละครก็จะประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวมาแกะดูกันเลยดีกว่าเนาะ แกะออกมาจากถุงแล้ว ก็ ประมาณนี้นะครับหลุดเหมือนเดิมนะหลุดช่างมันไว้ก่อน ปกก็เป็นอย่างนี้นะครับ ข้างใน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น list ตัวละครนะว่าข้างในเล่มเนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวมาดู มาดูกันเลยนะครับนี่ นะ มาชิร่านะครับอันนี้พวกลิงภูเขา อืมเมนามี่ อืม ซาคิส โซโจ นะ มองบลัง คิกเก็ตอ่ะตัวนี้ผมจำชื่อมันไม่ได้ละลืม ลาฟิตนะครับอันนี้แก๊งหนวดดำแล้ว อ่ะเบอร์เจส อ่าออก้า ออเกอร์เออ แล้วก็หัวหน้าแก๊งนะมาเชลดีทิส อ่ะด็อกคิว อันนี้พวกคนบนท้องฟ้านะครับ กันโฟล อ m มาซอน โคนิส ปากายา อ่าแล้วก็โนแลนจอมโกหกนะครับเออ อ้าว ไม่ ไม่มีเพื่อนของเขาเหรอเนี่ย ไอคนเนี้ย ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว เนี่ยมีมีแค่โนแลนตัวเดียว แล้วก็โดนประหารไป นะครับ โอเคนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคร่าวๆให้ดูคร่าวๆ ก็ One Piece Vivre Card ตอนนี้เดินทางมาถึงชุดที่สิบแล้วนะก็ตอนนี้ผมอยากจะบอกว่า แฟ้มผมนี่มันเต็มมากแล้วครับดูครับนี่คือแฟ้ม ของ One Piece Vivre Card นะครับในชุดที่หนึ่งจนถึงชุดที่เก้านะที่อยู่ในแฟ้มเนี้ยผมเก็บทุกชุด เสียไปเสียหายไปหลายตังค์อยู่อะดูดิโคตรหนานะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เอ่อ แฟ้มเล่มใหม่จะออกเมื่อไหร่นะครับ ก็ ผมไม่รู้ว่าแฟ้มเล่มหนึ่งเนี่ย มัน มันใส่วิว Vivre Card ได้กี่ชุดนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวจะใส่ในชุดลงไปนะครับ ผมจะใส่ชุดที่สิบลงไปในแฟ้มนะครับ ผมซื้อมากี่ชุดกี่ชุด ผมก็ยัดใส่แฟ้มหมดอะ ผมไม่เคยเก็บเป็นเล่ม คือผม ผมไม่เคยเก็บเป็นเล่มอย่างเงี้ย ไม่เคยเก็บเป็นเล่มอย่างเงี้ย คือแกะใส่แฟ้มหมดนะครับ เออ โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับ One Piece Vivre Card นะครับ ชุดที่สิบ หาซื้อได้แล้วตามร้านทั่วไปนะครับ แล้วก็ในเว็บของสยามอินเตอร์ตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายไปที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ